ใคร
ก้าวขึ้นไม่ได้อีกแล้วใช่ป่ะเพราะว่าขาเตียง
ใครเป็นคนมา
ขาเตียง
โอ้
หรือว่าเราต้องถือนู้นด้วยหนู อุปกรณ์
ต้องถือเหรอเนี่ยครับเพราะมันอยู่ ถือก็ได้ ถือก็ได้
เพราะมันสวยมากเลยฮะ
อ่ะอุตส่าห์สวยงามทั้งที
เขาบอกว่าอันนี้ สามสิบบาท หมายถึงทองสามสิบบาท หนักมาก ได้ไหมครับ
ได้ไหม
พร้อมครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับวันตรุษจีนทุกคนฮะชินเองควายเลอร์ฮะ
ฮะ
เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้
อ้าวเริ่มแล้วล่ะครับ
อืมใช่อ่ะก่อนอื่นนะคะทักทายทุกคนก่อนละกันค่ะ
ชินเองควายเลอร์ครับสวัสดีวันตรุษจีนนะครับผม
ครับก็สุขสันต์วันตรุษจีนครับทุกคนสวัสดีวันปีใหม่จีนครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาร่วมงานเนาะแบบว่ายิ่งใหญ่มาก
โอ้ยิ่งใหญ่มาก ICONSIAM แบบไม่เคยเบาครับผมแล้วก็
อืม
เป็นครั้งแรกในชีวิตของเราสองคนด้วยที่แบบว่าได้แต่งตัวแบบเต็มขนาดนี้แล้วก็มีเครื่องทองที่หนักมากหลายบาทมาก
ใช่ครับรู้สึกว่า งานแบบเวอร์เหมือนเดิมเลยมาเสียจะไม่เคยเบาเลยเวทีก็ใหญ่แล้วก็มีแบบ
หลายโชว์เลย
ตรงนู้นที่ช้อปปิ้งคือเยอะมากแล้วก็อัญเชิญเทพไทยสวยเอียะมากว่าหกสิบองค์เลยครับ
อ่า
ใช่ครับ
มีเทพองค์อื่นด้วยซึ่งตอนมาถึงงานเราก็ไปไหว้แล้วแล้วปีเนี้ยบังเอิญเป็นเอ่อปีมะเสงพอดีครับซึ่งผมเกิดปีมะเสงเมื่อกี้ก็ได้ไปไหว้องค์ที่อยู่ตรงกลางมาแล้วครับขอพรเรียบร้อย
อ่า อ่ะพูดถึงชุดวันนี้หน่อยยิ่งใหญ่มากอะไรเงี้ยแล้วก็สวยงามด้วยอ่ะของพี่ซีก่อน
ก็ของผมเป็นมาแบบฝั่งไทยครับผมเป็นชุดพญานาคนะครับก็มาสีเขียวแล้วก็ ติดแกลมมากครับผมแล้วมีเครื่องทองของเขาด้วยฮะมีหลายอย่างมาก
เออโชว์หน่อยสิคะ
ที่เกี่ยวกับพญานาคครับอันนี้ที่จริงมันเป็นที่ใส่พัดครับผมแต่พัดใส่ไม่ได้พัดใหญ่เกิน ครับผมใช่ครับผมก็สวยมาก
มีคนละอัน วันนี้เฮียเป็นพญานาคส่วนผมเป็น
พญานาค พญาไทปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่
พญา มังกร
อ่า
มังกร
ใช่จะมีหัวมังกรด้วย นี่ อวดครับ
หนักไหมชุดวันนี้
ก็นิดหน่อยครับ หนักไม่กลัวกลัวหักมากกว่า
แล้วเขาก็ทางทางเขาทางแบบที่เขาทำมาทำทองมาเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวหักปล่อยหักเลยแล้วก็เก็บเศษพอเดี๋ยวไปหลอมใหม่
อ่า
กลัวมันจะไม่อยู่ให้เก็บอะสิครับกลัว
เออกลัวกลัวของมันหายมากกว่า
กลัวหักแล้วหล่นไปเลย
ใช่
<laughs> นั่นแหละครับ ก็วันนี้ สวยงามมากครับแล้วมีโชว์รำพัดด้วย
เป็นไงบ้างคะได้แบบว่าตอนซ้อมเป็นยังไงบ้างเพราะรู้ว่าต้องมาแบบลำพัด
อืม
เราเล่นพัดดีกว่าแล้วหนูเนาะอย่างที่หนูบอกเราเล่นพัดแบบจริงๆอยากลำลำพัดเหมือนกัน
เรียกว่ามาสะบัดพัดเล่น
แต่มันแบบว่าดูน่าจะยากเกินเวลาของเราเราก็เลยเล่นพัดแล้วก็มองเขาว่าสะบัดพัดยังไงให้มันดูแบบ
ใช่ ให้ดูสวย
เอ
ให้ดู
ครับ
อยากยากนะ
สวย
พยายามก๊อปอยู่ครับ
ท่า ท่าผักท่าสะบัดอะไรเงี้ยเอ
พยายามก๊อปปี้อยู่
<laughs> ไม่จะสะบัดมั่วไม่ได้นะครับมันต้องมี
อยังไงบ้าง
step
ยังไงคะยังไง
ใช่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมก็สะบัดให้สวยไม่เป็น
ไม่รู้ว่าขอ ขอให้ดินแบบปึ๊บทีเดียว
อ่า
แปลว่าแบบปึ๊บ
แล้วเมื่อกี้ตอนโชว์เป็นไงบ้างเรารู้สึกว่าเราได้แบบสวยงามตามที่ตั้งใจไหม
อ๋อก็เก่งๆอยู่แค่ผม
เก่งครับแต่คิดว่าถ้า inner ได้จะออกมาดี
อ่า
แต่เมื่อกี้ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันครับแต่
เออ
<laughs>
<laughs> แต่แบบงานใหญ่อะแล้วก็พื้นที่กว้างด้วยคนเยอะมากเลยครับมีแบบนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาด้วยเขินแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ค่อยได้
ครับผม
ไม่ได้มาออกงานนานแล้วเหมือนกันครับเพราะว่าถ่ายซีรีส์เยอะ
อ่ะมีแบบสิงโตด้วยวันนี้
เฮ้ยวันนี้ที่จริงมีหลายอย่างมากครับเห็นมีรำแล้วก็มีจากทางทีมของจีนเองที่แบบว่า เห็นว่าได้รับรางวัลมามาโชว์ด้วยแล้วก็เมื่อกี้คุยกับหนูว่าหัวพญานาคกับหัวมังกรสวยมาก เอออยากไปเล่นบ้าน
ใช่แล้ว
อยากไปตั้งโชว์อ่ะเท่
แล้วผมอะเพิ่งเคยเห็น สิงโตที่เขาเชิดที่เป็นสีชมพู
เออ
เพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยเห็นปกติเห็นแต่แบบสีแดงสีเหลืองอย่างนี้ครับอันนี้สีเขียวสีชมพูแบบน่ารักมาก
เออน่ารักน่ารัก อืม
เออ
ชอบ
สีถูกใจใช่ไหม
ถูกใจครับ
อยากเอาไปลองเชิดไหม
อยากเชิดครับอยากลองนะครับ
เอออยากลองเชิดใช่ไหม
อยากลองเชิดเหมือนกันฮะ
อยากมีโอกาสอยากลองเชิด
แต่กลัวแบบปวดหลังอะหนู
อยากแบบต่อตัวด้วย
ถ้าอ่ะสมมติถ้าจำเป็นต้องทำจริงๆอ่ะเฮียขออยู่ข้างหน้าสุด
พี่ซีห่วง
หนูก็อยู่ข้างหลังเนี่ยทำท่าเนี่ยใช่เลย
เออ
แล้วนี่คือ
สลัดขนไง
เป็น
เมื่อกี้มองเขาแบบจินตนาการพี่เขาต้องก้มแล้วทำท่าอย่างนี้เลยเพื่อให้แบบ สัตว์มีชีวิตอะไรเงี้ยมีขนสิงโตปุ๊บปุ๊บกระพือปีกอะเห็นไหม
อ๋อ
นี่คือนี่คือแอบจินตนาการภาพไปแล้วด้วย
ที่มันขยับ เมื่อกี้จินตนาการจะพูดกับหนูอยู่แต่แบบว่าผู้ใหญ่เยอะเกรงใจ
คือเฮียอาจจะคิดไว้ว่าถ้าแบบ อนาคตอาจจะผันตัวไปเป็นนักเชิดสิงโตก็ได้ครับ
นี่ยังบ่นปวดหลังอยู่นะยังยังบ่นปวดหลังอยู่นะ
ผมว่าเฮียทำได้
<laughs> มันไม่เห็นหน้าเรานะหนูประเด็นอะ หนูทำหน้า หน้าสิงโตเป็นหน้าเราอะ
มันก็
ไม่ได้ครับผมว่าไม่ได้ไม่ดีครับไม่น่าขนาดฮะปวดหลัง
อ่ะ แต่แต่ว่างานเนาะที่นี่มีอีกหลายวันเลยลองชวนให้ทุกคนมากันดีกว่า
ครับ ครับก็ขอชวนทุกคนเลยนะครับกับงาน ICONSIAM A PROSPEROUS Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ครับก็ที่นี่อย่างที่พูดไปเลยครับว่าทาง ICONSIAM จะยิ่งใหญ่มากสำหรับเทศกาลตรุษจีนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับอยากชวนทุกคนมาเดินที่นี่จะมาถ่ายรูปหรือว่าจะมาไหว้องค์เทพก็ได้ครับเพราะว่า ICONSIAM เนี่ยอัญเชิญเทพไท้ส่วยเอียนะครับมามากกว่าหกสิบองค์เลยใช่ซึ่งสามารถมาขอพรขอให้ ปี สองพันยี่สิบห้า เนี้ยแบบเป็นสิริมงคลหรือว่าจะขอพรเรื่องอื่นก็ได้ครับมีอีกหลายองค์ด้วยแล้วก็มีที่เดินเล่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ก็มีอ่า Little Street ครับผมเป็นอาหารพวกแบบว่ามีหลากหลายเลยครับก็สามารถมาแวะกินได้ใครหิวนะครับผมหรือว่าใครอยากแต่งองค์ทรงเครื่องมาเหมือนเราจัดเต็มขนาดนี้มาถ่ายรูปเล่นหรือว่าแต่งตัวธรรมดาก็มาถ่ายได้ฮะ
อืม
ก็มาถ่ายรูปได้เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปต่างๆนานามุมตรงนู้นก็สวยครับเหมือนเป็นเป็นบ้านโคมแล้วก็แบบว่าการตกแต่งเขามี detail ฮะยังไงก็มากันเยอะครับผมมีถึงวันที่สองกุมภาพันธ์นะครับผม
ครับ
เมื่อกี้หนูบอกว่าหนูแบบว่าขอพรไปแล้วของพี่ซีล่ะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มี fan meet ด้วย
อ๋อผมเมื่อกี้ขอเรื่องสุขภาพอย่างเดียวเลยฮะ
เออ
อ่า
ไม่ลืม fan meet ไปเลย ขอขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาสุขภาพก่อน ช่วงนี้รู้ช่วงนี้อาจจะป่วยบ่อยครับ
อ่า
ช่วงนี้ฝุ่นเยอะฮะทุกคนก็อย่าลืมรักษาตัวเองด้วยเนาะ
อืม
เพราะว่าแสบจมูกฝุ่นเยอะมากครับอย่าลืมใส่แมส
อันนี้อันนี้คือพี่ซีป่วยมาหรือว่ายังไงคะ
ไม่ได้ป่วยครับผมตอนนี้ร่างกายเต็ม
พร้อมสำหรับแฟนพรุ่ง
อ่
หมายถึงฝุ่นเต็ม
นี้
า แอบแอบแอบถามแอบถามเลยดีกว่าพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างคะความ
โอ้
พักก่อนละกันเนอะพักก่อนมันเกิดอะไรขึ้น
หนูชนเหรอ ผม
หรือ
ไม่
ชนเหรอ
ว่า
ไม่หรอกลูกอากาศมันมีลมมันมีลม
ขอโทษ อ๋อเหรอครับแต่ลมมัน
ลมมันแรง
หรือว่าใครหนูอัญเชิญมาปะเนี่ย
ไม่แต่
เปลี่ยนความปังแล้วมั่งมั่งคงอะไรมามั่งคั่งมั่งคั่งมั่งคั่งมันคง
เมื่อกี้
มั่นคงแต่ไม่มั่นคงเลยเมื่อกี้ไปละ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เรากรีด
ได้ไหมได้ไหมฮะ
แป๊บหนึ่งเหลืออีกยี่ห้อหนึ่ง
อ่ะ
เหลืออีกยี่ห้อหนึ่ง
ไม่อยู่ใกล้ละ
ครั้งที่สอง
หนูหนูไปด้วย
ได้โอเคค่ะ อันนี้แน่เลยหล่นใส่เพื่อนเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเมื่อกี้มันชนเหรอ
เวลานิดเดียว
อยู่ดีก็ลมมามันดีไม่
เออไม่เป็นไรลูกมาอ่ะต่อต่อต่อโอเค
อ๋อครับต่อครับ
อ่ะ
เดี๋ยวดู flashback หน่อย
ค่ะ เอาพูดถึงค่ะ
จนกรีหนูกรีดอ่ะ
fan meet ของเฮียพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็รับรองว่าสำหรับผมส่วนตัวเอาแบบ ไม่โกหกเลย สนุกแน่นอนครับผมเพราะเราเป็นคนแบบ รังสรรค์เลือกสรรแบบเพลงมาด้วยแล้วก็กิจกรรมด้วยผมคิดว่า มันสนุกคนละ feel คอนเสิร์ตย้ำว่าเป็น fan meet นะครับผมไม่ใช่คอนเสิร์ตนะครับผมแต่รับรองว่ามีเพลงหลากหลายแน่นอนแล้วเราก็อยากร้องเพลงพวกนี้ด้วยอะไรเงี้ย
มีกำลังใจมาเป็นยังไงบ้างคะกำลังใจ
ใช่ กำลังใจไม่ว่างครับผมไม่ว่างมา
ไม่ว่างอีกแล้วอ่ะเออ
ใช่กำลังใจติดธุระด่วนครับ
ใช่ติดธุระด่วนก็บอกว่าถ้าเสร็จธุระก็มา
ติดธุระด่วนจี
เออแต่จะมาก็มาทัน
ใช่แต่บอกแต่บอกไปว่าธุระน่าเสร็จประมาณ
ตีสอง
ตีสองครับอาจจะมาไม่ทันน่าจะ
อ่า แต่เราจะแพ้ ความขนาดใหญ่ของดอกไม้ไม่ได้นะ
โอ้ยไม่เป็นไรดอกไม้อ่ะจริงๆขอให้มาก็พอแล้ว
เฮียได้อ้อนไปยังคะว่าให้มา จริงเหรอ
เขาติดงานครับเขาติดงานเขาติดงานจริงๆ
ใช
แต่ถ้า
่
จะโดดงานสักครึ่งวันเพื่อมาหาเฮียอะไรเงี้ย เดี๋ยวเฮียจ่ายเพิ่มให้
เอ
โอ้โห
ส่วนต่าง
อ
เดี๋ยวจะไปบอกลูกค้าก่อนนะครับ
เสียแรงเออ
อุ๊ย ผิด
รีบรีบโทรไปเลยใช่ไหม
ครับโทรไปเลยครับไปโทรไปบอก
เออ
ใช่ก็
ไปโทรไป cancel เลย
อ่าเดี๋ยวเรารอรอดู
cancel เขาไม่ใช่ cancel เฮียนะ
<laughs>
อ่ะพี่ซีอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรยังไงมาบ้างเพราะว่าเห็นมีประกาศไปหลายอย่าง
จริงๆเราเรามีเรามี dress code ครับผมก็เป็นธีมนีออนครับผมสำหรับใครที่
อืม
ใส่นีออนแบบแต่งตัวแบบใส่สีมาเยอะมากผมเห็นคน
สีอ่ะ
tag เยอะมากครับว่าจะแต่งตัวแบบไหน แล้วก็มีบางคนก็ถ้าใครมีก็ใส่ซูเปอร์ซันได้ ไม่ว่าจะเป็นคอหนึ่งคอสองคอสามคอล่าสุดก็ได้ เพราะว่าคอล่าสุดผมทำมาเป็นเอ่อ for fan meet ฮะ Shining Star นะครับผมก็ใส่มาได้ เสื้ออุ่นๆ Varsity นะครับผมสวยๆเท่ๆ
เออ
หมดแล้วฮะไม่มีเพิ่มเติมแล้วพูดตรงๆ
อืม
<laughs> เห็นบอกว่าให้เติมของแต่อยากีเติมแล้ว
ขายด
อ่า
ครับผม มีไม่เยอะไม่มีไม่เยอะหนู
ขายด
ใช่ครับผม
ี
หนูลองแบบให้กำลังใจเฮียหน่อยมั้ยเผื่อพรุ่งนี้แบบเราติดงานมาไม่ได้อะไรเงี้ยเออ
อืมพรุ่งนี้น่าจะมาดูไม่ทันครับติดธุระด่วนจีเลย
ไม่ทันอะไรเงี้ย ให้กำลังใจหน่อยมั้ย
ก็เป็นกำลังใจให้อยู่จะคอยเชียร์ผ่านเอ่อผ่านโซเชียลครับ
ขอบคุณมากหนู ยังไงถ้า หนูมาได้หลังเลิกอ่ะก็ยังทัน ไม่ต้องมาดูโชว์ได้เพราะโชว์อ่านตามแท็กได้
ตีสองหนูตามมาแน่นอน
ไม่แต่ตีสองเฮียไม่อยู่แล้วแต่หนูมาได้
ถึงนี่ประมาณ
แต่เฮียไม่อยู่แล้ว
เออ
หนูมาทำอะไรได้เฮียอุ้ยได้เฮียไม่อยู่
อ่ะเดี๋ยวลองฝากดูสิพรุ่งนี้จะมีใครเห็นหนูมาหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูครับพรุ่งนี้จะเห็นผมหรือเปล่า
อ่าอ่า ถ้าเราดูแบบมี
คนไม่มาจริงเขาไม่พูดเยอะขนาดนี้หรอกหนู
หนูติดธุระจริง
เออใช่
จริงๆลืมถามไปเลยนี่ก็คือใกล้หลายเทศกาลแล้วแล้วก็เฮียเขาก็เป็นฝ่ายชอบแบบ จัดเตรียมทุกเทศกาล
ๆครับ
ปีนี้มีอั่งเปา เรา
ไม่มี
เอ้ย
เราวกมาตรงนี้ได้ใช่ไหมมีอั่งเปาหรือยังไง
ผมไม่มีอั่งเปาครับผม แต่ถ้าให้ให้ได้ล้านหนึ่ง
เนื้อ
ให้เอาไว้เก็บ
เออ
วงเล็บไม่ใช้ แล้วผมใช้เองครับผม
เออ
เอ้าแล้วให้ทำไมอ่ะ
เอามาไปเก็บไว้ไง
แล้วให้
รับไหมนุ
มัน
ทำไมอ่ะ
นิวรับไหมหนูรับไหม
เก็บเงินให้เฮียไง
ถ้าให้ก็รับอย่างน้อยก็ยังได้
เพราะเฮียใช้เงินเปลือง
อย่างน้อยก็ยังได้ดอกเบี้ยซะหน่อย
ไม่ไม่ได้ไม่พูดว่ามีดอกเบี้ย
ไม่ก็ฝากก็มันได้ดอกเบี้ยไง
หนูเปิดธนาคารปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
หนูนิว หนูนิวแบงก์เหรอ
เอ้าผมบัญชีเงินเก็บของหนู
ได้ครับให้หนูเก็บไว้
ขอแอบย้อนไปนิดนึงปีใหม่เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าเรามีทั้งถ่ายถ่ายซีรีส์แต่ว่าเรามีได้ไปแบบพักผ่อนด้วยเออทั้งสองคน
ปีใหม่เฮียกลับบ้านครับผม ผมกลับบ้านเชียงรายก็
อืม
enjoy มากเพราะว่า ชอบ moment ที่แบบว่านั่งกินข้าวกันพูดคุยสัพเพเหระกันสารทุกข์สุขดิบกันอะไรเงี้ยครับผมสนุกมากทุกวันอะไรเงี้ยชิลๆเลย
ส่วนผมก็ หยุด นาน ที่สุดหยุดต่อเนื่องแบบนานที่สุด
ชอบคำว่านานที่สุด
ในรอบปีอะไรครับ <laughs> ที่แบบว่าไม่ได้ทำไม่ต้องไม่แบบไม่ต้องทำงานก็หยุดประมาณห้าหกวันครับหกวันแล้วก็
โอ้ยเรานึกว่าเป็นสิบวันนะนานที่สุดอาทิตย์หนึ่ง
มีเอา
นานที่สุด
<laughs> มีแบบอยู่บ้านเล่นเกมบ้างช่วงนี้ชอบเล่นเกมครับแล้วก็มีไปเชียงใหม่ ไปเที่ยวครับไปแบบพักผ่อนจริงๆที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
เห็นทำบุญอยู่นะ
มีทำบุญด้วย
โทรมา โทรมาหาเฮีย เฮีย สนใจทำบุญด้วยกันไหม เนี่ย
อืม
เสาร์เนี้ยร่วมทำบุญด้วยกัน สนใจ พอจ่ายแล้วเขาโทรมาอีกรอบ หนูเปลี่ยนใจแล้วมันมีสิ่งที่แบบว่าอยากจะสร้าง มากกว่าที่ใหญ่กว่า แล้วก็พูดราคามาอู้ โอ้เออเอองั้นเฮียขออันเล็กแล้วกันหนู
หนูไม่ค่อยได้ทำไง
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ไม่ได้บังคับเฮียแต่หมายถึงว่าเอาแบบว่าทำบุญแบบว่ามีความสุขละกันอะไรอย่างงี้แต่ก็ยังดีที่นึกถึงว่าทำบุญก็ เออมาแชร์บุญกันก็เลยแบบว่าโอนออนไลน์ไปุ
ชวนทำบ ญ
อันนี้อันนี้แชร์ให้ฟังหรือว่าหรือว่าขิง
อันนี้ทำบุญครับ
เออนึกว่าแบบว่าเออ
อันนี้ทำบุญ
หนูคิดถึงไงก็คือชวนเราอะไรอย่าง
อ่า
เห็นว่าแบบปกติเอ่ออาจจะไม่ค่อยว่างไว้ทำได้ทำทั้งทีก็เลยทำเยอะแล้วก็เลยชวนเฮียทำด้วยครับ
นี้
เจ๋งเนาะมันมีสิ่ง สิ่งปลูกสร้างในวัดที่เป็นชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ฝากเลยค่ะฝากเนาะงานพี่ซีพรุ่งนี้เนาะฝากให้แฟนๆมาแล้วก็
มาไหมฮะทุกคนมาไหมฮะ ไม่มาหรอมามาเออครับ
มามาของหนูด้วยเออฝากงานด้วยค่ะ
ทุกคนสื่อทุกคนมา มา enjoy ด้วยครับผมก็ฝากงาน fan meet ของผมวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผม See You in the Party ก็จะเป็นงาน fan meet ครั้งแรกของผมเลยนะครับผมก็รับรองว่ามีหลากหลายอารมณ์แน่นอนก็อยากให้มาดูโชว์ที่ผมแบบว่าตั้งใจทำโชว์ขึ้นมาแล้วก็มีเกมให้เล่นด้วยแล้วก็มี Official Good อุดหนุนข้างหน้างานด้วยนะครับก็สามารถอุดหนุนได้แล้วก็ support กันได้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็หวังว่าทุกคนที่เดินทางมาจะ มีความสุข กับการแบบว่า enjoy กับเรากับงานของเราด้วยแล้วก็เห็นใครแบบโอ้ inter fan มากันเยอะมากเห็นต่างชาติอะไรเงี้ยก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยครับผม
อืม
ทุกคนด้วยครับผมรักษาสุขภาพด้วยครับวันที่ไม่ใช่วันที่สิวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมา enjoy กันแบบเต็มที่ครับผม
ค่ะ
สรุปหนูมาไหม
หนูไม่มา
หนูไม่มานะครับผม
หนูว่าหนูติดธุระจริง
ติดธุระ ติดธุระที่ไอคอน
ๆร้านหนึ่งเลยเหรอครับ
โอนเลยนะ
เดี๋ยวโทรไปถามลูกค้าก่อนนะครับว่าเขาจะให้ cancel หรือเปล่า
อะไรนะครับ เปิดฮอได้บอกเขาได้แต่ไม่มีใครอยู่นะฮะ
<laughs> หนูมาคนเดียว
แต่หนูไม่มาจริงนะ
ไม่มาจริงๆไม่มาจริง
พูดยาวแล้วไม่มาจริง แล้วเดี๋ยวถ้าคาดหวังแล้วเขาถ้าหนูมาจริงแล้วเดี๋ยวคนก็แบบว่าคาดหวังอีก
ไม่มาจริง
เออพูดเยอะเหมือนไม่เหมือนมาแต่ไม่มาจริง
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเอานี้กลับบ้านนะ ให้ลูกค้า
ๆครับถ่ายรูปครับ
เสื้อแดงก่อนเสื้อแดงก่อนลูกแล้วเดี๋ยวค่อยต่อกล้องพี่จอยเอาพี่จอยถ่าย
เสื้อแดง
อ่ะพี่จอยถ่ายเองถ่ายเลย ขอบจอยนิดนึงนะคะหนึ่งสองสามค่ะดีค่ะสวยหนึ่งสองสาม ค่ะ โอเคสองคนครับซี-นุนิว
นี่น้องตอนนู่น
น้องหลับ
นี่ไอ้เขียว ครับ
โอเคสองคนตรงกลางมือถือลูกมือถือตรงกลางนะคะหนึ่งสองพี่พี่ค่ะขออนุญาตนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่พี่ขออีกที
ตรงกลาง
ตรงกลางและซ้ายหน่อยค่ะ
ตรงกลาง
ข้างซ้าย ข้างบนด้วยนะคะข้างที่สามนะหนึ่งสองค่ะ ข้างบนนะข้างนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางซ้าย
ครับ
อ่ะกล้องกล้องนะลูกกล้องนะ
ไปบนก่อนนะ
อ่าบนอ่ะอ่ะ อ่ะกินอ่ะข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
พี่กล้องพี่
ทางซ้ายครับทางซ้าย
ครับทางซ้ายครับ
เอาไปทางขวาก่อนทางขวา ได้ครับขอทางขวาไปหนึ่ง
กล้องนี้หน่อยค่ะกล้องนี้หน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่า
มันมีกี่สัม
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับ
พรุ่งนี้อย่าลืมกันมาเยอะนะฮะ